กำลังมาครับขบวนรถไฟฟ้า BTS สายสีลม
Attention,
กำลังเข้าออกสถานี
the next train is for Plaza.
สะพานตากสิน ในชานชาลาที่ 1ครับ
Passengers please queue up in the
ก็ ประกาศดีช่วงค่ำครับ โอ้สวยงามเลย เป็นขบวนหมายเลข 1117ครับ ขบวนหมายเลข 1895ครับ
โปรดทราบรถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบาง
ก็ผู้โดยสารเยอะเท่าไหร่ครับ
Attention
วันก่อน วันรุ่นหน่อย
this train is for
โอ้ผู้โดยสารเยอะเว้ย มาแล้วออกจากสถานีสะพานตากสินครับ เป็นรถความ ไวทางความกว้างครับ ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ตัวเล่นเครื่องเลย แสงล้อเลย มาแล้ว โอ้สั่งเอ้ยโอ้ไฟแลบด้วย โอ้มาแล้ว
Attention please. The next train is for National Stadium.
ก็รถขบวนไปทางสถานี
Passengers please queue up in the green zone.
สนามกีฬา แห่งชาติ ขบวน102หมายเลข1979ครับ โอ้โฆษณาใหม่ครับ โอ้ผู้โดยสารเยอะเว้ยครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
โอ้นา
Attention please.
โอ้นาคาร
This train is for National Stadium.
โอ้เห็นรถไฟฟ้าสายสีทองด้วย มาแล้ว โอ้ฮาติยมใหม่ครับ โอ้มาแล้ว ข้าวโค้ง ข้ามทางด่วนพิเศษครับ มาแล้ว โอ้มาแล้วครับ
กรุณาเข้าแถวรอบริเวณพื้นที่สีม่วง
ก็ รถไฟฟ้า
Attention please. The next train is for บางหว้า
สาย สีลม เชื่อมไป รถไฟฟ้า
Passengers please queue up in the blue zone.
BTS สาย สุขุมวิท ได้ครับ แต่ไม่ต้องเปลี่ยนขบวนครับ ใส่บัตร คือเหมาะ ถูกเล่นละ62 บาทเลยครับ ก็ราคาแพงครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า
1113 ไปทางบางกว่า หมายเลข1070 ครับ
Attention please. This train is for บางหว้า
โบนัสนะมีครับด้วย โบกด้วย มาแล้ว ดูโฆษณา ไทยก็1370ครับ โอ้ไฟแลบเลย กำลังข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ โอ้มีไฟแลบเลย โอ้ไฟแลบด้วยครับถ้าฝนไม่ตกเท่าไหร่ โอ้มาเลยอ่ะ
Attention please. The next train is for National Stadium. Passengers please queue up in the green zone.
ขบวน15หมายเลข1991ครับ โอ้โฆษณาใหม่ครับ เมืองไทย ประกัน มีชีวิต โอ้พูดภาษาอังกฤษครับ ก็มีคนสัญชาติจีนด้วย
ผู้โดยสารโปรดทราบรถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ Attention please.
โอ้
This train is for National Stadium.
เอาออกแล้วครับ มาแล้ว นี่ครับก็1891ครับ ไปแล้วข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา เอ้ยขอถ้าข้าม เข้าโค้ง ก่อนข้าม ทางด่วนพิเศษครับผมพูดผิดครับ ขอโทษครับ ผม เข้าโค้งข้าม ทางด่วนพิเศษครับ
Is for Bang Wa.
มาแล้ว
Passengers please queue up in the purple zone.
ก็กพ บอกผมว่าที่ช่องคลิปที่ช่องผมครับ ก็จะหมายเลข110ของกว่าขบวนหมายเลข473ครับ โอ้โฆษณาใหม่ครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบรถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า
คนไทยชักยนต์นะครับ 20 ซ้อน
Attention please.
4
This train is for บางหว้า
ชุด 4 ชุด ที่ คนไทย โอ้ไปแล้ว ไปแล้ว ออกจากสถานีสะพานตากสินครับ กำลัง เข้าดิ่ง ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ก็ผมพูดผิดครับ ยิงไปทางไหนก็ ไปทางสนามกีฬาแค่ดูกว้างกว่าครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นำสิ่งของ
ก็
เช่นอุปกรณ์
ไปแล้ว
Mobile มือถือและสัตว์เลี้ยงชีวิต ออกจากการ
โอ้กล้องไม่ชัดเลยครับ
Please
โอ้ไฟเลย
All personal effects
โอ้ไฟแรกครับ หน้าใกล้ถึงตกแล้ว
กรุณาเข้าแถวรอบริเวณพื้นที่สีเขียว Attention please. The next train is for National Stadium.
ก็ เดิน นี้ไปทางบางหว้าครับ
Passengers please queue up in the green zone.
ขบวน02หมายเลข1161ครับ โอ้ผู้โดยสารเต็มรถด้วยครับ โอ้สีน้ำเงินด้วยน้ำเงินขาวแดง
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ Attention please. This train is for National Stadium.
ก็นั่งใน โอ้รถมาด้วย เดี๋ยวขอถ่ายขบวนนี้ขอสุดท้ายก่อนครับ กำลังเข้าโค้ง ครับ ก็อีกทีหนึ่งปลายทางตอนอีกทีหนึ่งสถานีสวนสัตว์ครับ
ผู้โดยสารที่ประสงค์จะเดินทางไปพร้อมกับรถขบวนนี้กรุณาเข้าแถวรอบริเวณพื้นที่สีม่วง
เดี๋ยวขอถ่ายขบวนนี้ ก็สุดท้ายก่อนครับ ก็ ขบวน02บางกว่า
Attention please. The next train is for บางหว้า
หมายเลข
Passengers please queue up in the purple zone.
1164ครับ โอ้สีน้ำเงินเหมือนเดิมนะครับ สุดท้ายก็1163ครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า
โอ้
Attention please. This train is for บางหว้า
สัญญาณสัญญาณขบวนเนี่ย
ให้ความร่วมมือแก่เจ้าหน้าที่ในการตรวจสอบหลักฐานแสดงสิทธิการใช้บัตรโดยสาร สำหรับนักเรียนนักศึกษาหรือบัตรผู้สูงอายุเมื่อร้องขอ
จะเสียเนี่ย
กรณีตรวจพบว่าท่านใช้บัตรผิดประเภทเจ้าหน้าที่จะริบบัตรโดยสารไม่คืนเที่ยวเดินทาง
โอ้ขึ้นเร็วกว่า ไปแล้ว
และปรับเป็นจำนวน 20 เท่าของอัตราค่าโดยสารสูงสุด
เดี๋ยวขอจบแค่นี้ครับ ก็ อาทิตย์หน้าเจอใหม่ครับ ไปแล้ว ขอลาก่อนสวัสดีครับ เข้าลิง ตอนทำแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ไปแล้ว